สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จาก Dr. Story นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคำถามที่หลายคนถามเข้ามานะครับว่าหากทำ Shock Wave ไปแล้วนะครับ อาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Shock Wave เนี่ยครับเป็นหนึ่งในการรักษาที่เป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นจากหลอดเลือด โดยคนไข้นะครับไม่อยากจะใช้ยาหรือมีข้อห้ามในการใช้ยา การตอบสนองต่อยายังไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เราก็จะมีการทำ Shock Wave เนี่ยครับเป็นตัวเลือกในการรักษาขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้นะครับหลายๆคนที่ทำ Shock Wave ไปแล้วเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ เราก็ต้องกลับมาพิจารณาถึงเรื่องของสาเหตุนะครับ ว่าสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ ที่ทำให้คนไข้เป็น ED นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน ระบบประสาทนะครับ ด้านจิตใจนะครับ หรือว่าด้านของปัจจัยภายนอกเช่นบุหรี่เหล้าหรือยาเสพติดเป็นต้นนะครับ หากสาเหตุเหล่านี้นะครับยังไม่ถูกกำจัดไปนะครับ ก็อาจจะทำให้อาการ ED ของคนไข้เนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับจึงไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะตอบสนองด้วยการรักษาด้วย Shock Wave เพียงอย่างเดียว หากการรักษานี้ไม่ได้ผลนะครับ เราจึงควรมาค้นหาสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการรักษาเป็นในการใช้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ การใช้กระบอกสุญญากาศ การใช้ยาที่กระตุ้นการแข็งตัวขององคชาตเฉพาะที่นะครับ ในรูปแบบการฉีด หรือการสอดผ่านท่อปัสสาวะนะครับ หรือสุดท้ายนะครับ ถ้าทุกวิธียังไม่ได้ผล ก็ยังเหลือวิธีการผ่าตัดใส่แกนเทียมนะครับ หากท่านใดนะครับที่มีอาการของ ED นะครับ แล้วทำ Shock Wave ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ปรึกษากับแพทย์นะครับ เพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริง อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ จะยิ่งรักษาได้ยากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ